รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยังคงพาท่านผู้ชมไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาจุฬาอาสมอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากันครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้นำคณาจารย์ผู้ทำหน้าที่การสอนรายวิชาพระพุทธศาสนาและพุทธปรัชญาไปปฏิบัติธรรมกันขึ้นในการที่จะเพิ่มทักษะการสอนรายวิชานี้ให้มีมากยิ่งขึ้นครับซึ่งในการนี้พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้บรรยายธรรมให้กับคณาจารย์ได้รับฟังกันครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ พระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระเถรานุเถระผู้เป็น ผู้บริหารคณาจารย์ฝ่ายบรรพชิต และขอเจริญพร ผู้บริหารคณาจารย์ และผู้ร่วมปฏิบัติธรรม ฝ่ายคฤหัสถ์ทุกท่าน วันนี้ เป็นวันแรก ของการมาเข้า โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในโครงการ เพิ่มทักษะหรือ upskill รายวิชาพระพุทธศาสนาและพุทธปรัชญา สำหรับคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นนโยบายของพระเดชพระคุณอธิการบดีที่ต้องการให้ นอกจากจะมีการเพิ่มทักษะ ด้านวิชาการ แล้ว ยังต้องการให้เพิ่มทักษะด้านการปฏิบัติด้วย ก็เป็นไปตามหลักแห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่า ปริยัติสัทธรรม คือศึกษาในภาควิชาการ ศึกษาในภาคปริยัติธรรม เมื่อศึกษาแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติที่เรียกว่าปฏิปัติสัทธรรม เมื่อปฏิบัติแล้วก็ได้รับผลแห่งการปฏิบัตินั้นเรียกว่าปฏิเวทสัทธรรม ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าล้วนแต่เป็นครูบาอาจารย์ ในที่นี้หลายท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ประจำจังหวัด นะกับผมก็มีบางอาจที่จะมาสอน เขาเรียกว่าเป็นการ เป็นผู้ นำให้เกิดการปฏิบัติให้เกิดความพร้อมเพรียงกันกำกับ อย่าเรียกว่าเป็นการสอนนะครับก็ขอ อนุญาตครูบาอาจารย์ ผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีคุณวุฒิวัยวุฒิ ทางด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทุกๆรูปทุกๆองค์ นะครับก็ การ อบรมในเชิงทฤษฎีหรือการศึกษาในเชิงทฤษฎีก็เหมือนเรา ศึกษาแผนที่การเดินทาง ที่เรียกว่าปริยัติสัทธรรม เมื่อรู้ว่าแผนที่ จะไปที่ไหนอย่างไร ปฏิบัติก็คือการลงมือเดินตามแผนที่นั้น เมื่อเดินตามแผนที่ก็เรียกว่าปฏิปัติสัทธรรม เมื่อได้รับผลคือบรรลุ ของการบรรลุผลการเดินทางตามแผนที่ ไปถึงเป้าหมายก็เรียกว่าปฏิเวทสัทธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีทั้งภาคปริยัติหรือภาคทฤษฎี มีทั้งภาคปฏิบัติ คือการลงมือทำ และก็มีทั้ง การได้รับผลจากการลงมือทำนั้นเรียกว่าปฏิเวทสัทธรรม ทำอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมไม่ครบ ตามกระบวนการหรือขั้นตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกแบบไว้ พวกเราท่านทั้งหลายก็ทราบดี นะครับ ในนิกายเซนท่านเปรียบไว้ว่า ปริยัติสัทธรรมเหมือนนิ้วมือที่ชี้ไปยังดวงจันทร์ ถ้าเรา ยึดติดหรือกอดอยู่ที่นิ้วมือเราก็ไปไม่ถึงดวงจันทร์ ทางที่ดีนอกจากจะทำหน้าที่ชี้ว่าดวงจันทร์อยู่ที่ไหนแล้ว ก็เดิน ไปให้ถึงดวงจันทร์นั้นคือการลงมือปฏิบัติ เมื่อไปถึงดวงจันทร์ก็ได้เสวยความสุข ได้ชื่นชมความสวยงามของดวงจันทร์ ก็เรียกว่าปฏิเวท เพราะฉะนั้น ในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็จะมักจะเปรียบเทียบ ผู้ที่ ศึกษาแต่ปริยัติธรรมอย่างเดียว ไม่นำไปสู่การปฏิบัติว่าเป็นภิกษุใบลานเปล่า ภิกษุใบลานเปล่าก็คือ รู้แต่ใบลานเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ประโยชน์จากใบลานนั้น อุปมาเหมือนคนเลี้ยงโค แต่ไม่ได้ เสพไม่ได้บริโภครสของโคที่ตัวเองเลี้ยง เพราะไม่ใช่เจ้าของโค ฉันใดก็ฉันนั้น และที่สำคัญอย่างหนึ่งอยากจะฝากไว้ก็คือว่าให้ เก็บวาจา ให้เก็บวาจานะครับ ให้ ใช้วาจาให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น ไม่ควรพูดก็จะไปพูด เก็บวาจาที่เรียกว่า วิเวก ในสติปัฏฐานสูตรใช้คำว่าตุนฮีภาเวนะ เมื่อ เงียบ หรือนิ่งเมื่อเงียบ เก็บวาจาเนี่ย silent ภาษาฝรั่งเรียกว่า keeping silent เนี่ย ก็มีสติอยู่กับการเก็บวาจาเงียบ ฉะนั้น การเงียบนอกจากจะเป็นการควบคุมรักษาสติ ของเราเองแล้ว ยังเป็นการช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมให้ผู้ปฏิบัติธรรมอื่นๆไม่ถูกรบกวนด้วย เป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเราเองแล้ว ยังเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับคนรอบข้างเราด้วย เพราะ ถ้าเราพูดคุยส่งเสียงดัง จะเป็นการรบกวนสมาธิของคนอื่น ถือว่าเป็นบาป นะครับก็ฝากไว้ด้วย จะนั่งก็ให้เงียบที่สุด จะลุกก็ให้เงียบที่สุด จะเดินก็ให้เงียบที่สุด จะฉัน จะรับประทานอาหารก็ให้เงียบที่สุด เงียบในทุกๆอิริยาบถ ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในสติปัฏฐานสี่ หมวดที่ว่าด้วยอิริยาปถะปัปพะ คัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติ ขณะกำลังเดินไป ก็มีสติรู้ตัวพรั่วพร้อม ว่าเรากำลังเดินอยู่ ทิโตวาทิโตมหีติปชานาติ ขณะกำลังยืน ก็มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรากำลังยืนอยู่ นิสินโนวานิสินโนมหีติปชานาติ ขณะกำลังนั่ง ก็ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรากำลังนั่ง สยาโนวาสยาโนมหีติปชานาติ ขณะกำลังนอน ก็มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรากำลังนอน ยะถาวะยะถายะถาวาปนัสสะ กายโยปนิหิโตโหติ ตถาตถานังปชานาติ ไม่ว่าร่างกายของเราจะเคลื่อนไหวหรือเอียงไปอย่างไรก็ตาม ก็ให้มีสติ อยู่กับการเคลื่อนไหวหรือการโน้มเอียงไปนั้น นี่เรียกว่าการปฏิบัติ ธรรม ด้วยการมีสติ อยู่กับอิริยาบถทั้งสี่ นอกจากนั้นในสติปัฏฐานสูตร ยังสอนให้ กำหนด อิริยาบถเล็กๆน้อยๆการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆขณะ เดิน ก้าวไปข้างหน้า อภิกันเตปฏิกันเต ขณะก้าวไปข้างหน้าก็ดีก้าวถอยหลังก็ดี ก็สัมปชานกาลีโหติ ก็มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม สัมมินชิเตปสาริเต สัมปชานการีโหติ ขณะเหยียด แขนออก เหยียดแขนเหยียดขาออกก็ดี หรือขณะกำลังคู้แขนเข้าก็ดี ก็ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม นอกจากนั้น การถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ ดื่ม ฉัน กินเคี้ยว ก็ให้มีสติในทุกๆการเคลื่อนไหว นะครับนี่ก็อยู่ในสติปัฏฐานสูตรเช่นเดียวกันทุกท่านก็คงจะทราบแล้ว ในการเจริญสกรรมฐาน ตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในสติปัฏฐานสูตรก็มักจะในหลายๆพระสูตรเช่นสติปัฏฐานสูตร อานาปานสติสูตร กายาคตาคติสูตรเป็นต้น ก็จะมักจะเริ่มด้วยให้ กำหนดลมหายใจเข้าออก อย่างที่ พระเดชพระคุณองค์อธิการได้ให้โอวาทไปแล้ว ในสติปัฏฐานสูตรเป็นต้น พระองค์ตรัสว่า อิทัพภิกขเวภิกขุ อรัญญคโตวา รุกขมูลคโตวา สุญญาคารคโตวา นิสีทติ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไป สู่ป่าก็ดี ไปสู่โคลนโคนต้นไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี นั่ง นิสีทติปัลลังกังอาพุชิตวา นั่งคูบัลลังก์ ก็คือนั่งสมาธิที่เรานั่งอยู่นี้ขาขวาทับขาซ้ายหรือตามสะดวก มือขวาทับมือซ้าย อุชุงกายังปณิทายะ ตั้งกายตรง ทำไมถึงต้องตั้งกายตรงเพราะว่าถ้าเราตั้งกายไม่ตรงจะนั่งได้ไม่นานสักพักหนึ่งก็จะปวดหลังปวดเอว อุชุงกายังปณิทายะ ปริมุขขังสติงอุปัฏฐเปตวา ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า คำว่าเฉพาะหน้าก็คืออยู่กับลมหายใจเข้าออก กรรมฐานแนวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเราให้ กำหนด ท้องพองท้องยุบ หายใจหายใจเข้าท้องพองก็ให้กำหนด ว่าพองหนอ หายใจออกท้องยุบก็ให้กำหนดว่ายุบหนอ ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจเข้าออก นอกจากนั้น การดำรงสติไว้เฉพาะหน้ายังหมายถึง การมีสติ มุ่งหน้าต่ออารมณ์กรรมฐานใดๆก็ตาม ขณะยืน ก็มีสติอยู่กับการยืน ขณะนั่งก็มีสติอยู่กับการนั่งเดินก็มีสติอยู่กับการเดิน ทุกๆอิริยาบถหรือทุกๆสิ่งที่เราใช้เป็นอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเรามีสติอยู่กับอารมณ์นั้นๆก็เรียกว่า ปริมุขขัง อุปัฏฐเปตวา ดำรงสติไว้เฉพาะหน้าหมายถึงมุ่งหน้าต่ออารมณ์กรรมฐาน โสสโตวะ อัสสสติ สโตปัสสสติ ภิกษุนั้น เป็นผู้มีสติ หายใจเข้า เป็นผู้มีสติ หายใจออก ทีคังวาอัสสสันโต ทีคังอัสสสามีติปชานาติ ขณะหายใจเข้ายาว เธอก็ รู้ ว่า กำลังหายใจเข้ายาว ทีคังวาปัสสสันโต ทีคังปัสสสามีติปชานาติ ขณะหายใจ ออกยาวก็รู้ว่า ฉันกำลังหายใจออกยาว หรือ หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าออกสั้น พระองค์ใช้คำว่าหรือก็หมายความว่าให้ สอดคล้องกับธรรมชาติของลมหายใจของแต่ละบุคคล ไม่ต้องบังคับให้ลมหายใจเราต้องยาวหรือต้องสั้น ซึ่งมันจะเป็นการฝืนธรรมชาติ ใครมีธรรมชาติหายใจยาวก็ให้กำหนดตามธรรมชาติของหายใจยาว ใครมีธรรมชาติหายใจสั้นก็ให้กำหนดตามธรรมชาติของลมหายใจที่สั้น ไม่ต้องบังคับให้มันยาวหรือบังคับให้มันสั้น ซึ่งจะเป็นเรื่อง ผิดธรรมชาติแล้วก็เราจะทำได้ไม่นาน
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่อาคารหอประชุม ววก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชธรรมานุสิทธิ์ หรือพระคุณเจ้าดอกเตอร์ฝาเจ้า เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว ประเทศสิงคโปร์ พร้อมด้วยทานบดี ได้ถวายและมอบทุนการศึกษาแก่นิสิตทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครั้งที่หนึ่ง จำนวน สามร้อยเก้าสิบ ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น สอง ล้านบาท โดยถวายและมอบทุนแก่นิสิตระดับปริญญาเอก เก้าสิบ รูปคน ระดับปริญญาโท หนึ่งร้อย รูปคน และระดับปริญญาตรี สองร้อย รูปคน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อันเป็นสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาของโลก ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นิสิตทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกระดับ ได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้พระมหาเถระ อุบาสกอุบาสิกา และผู้ใจบุญชาวสิงคโปร์ ได้บำเพ็ญกุศลด้วยการบริจาคเงินถวายและมอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่มีศีลาจารวัตรที่งดงาม มีความประพฤติดี และมีผลการเรียนที่ดี พร้อมกันนี้ยังจะมีการถวายและมอบทุนการศึกษาพระราชธรรมานุสิทธิ์ในครั้งที่สองอีกจำนวน สองล้านบาท โดยกำหนดจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในโอกาสเดียวกัน พระราชธรรมานุสิทธิ์ได้ถวายเงินอุปถัมภ์โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบเก้า จำนวน ห้าแสน บาท และถวายอุปถัมภ์ค่าภัตตาหารแก่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีก ห้าหมื่น บาท โดยมีพระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นผู้รับถวาย
佛教兴隆，佛法常住，第一件大事便是不断培育人才。一切的困难都阻止不了我们兴办教育事业的心愿。由此，刚才我在颁发奖学金的时候，心里的感受特别的深刻。我感受到朱拉隆功大学这种世界各地的僧伽在一起生活、学习佛法的那一种喜悦。
To allow Buddhism to prosper and be forever, the most important thing is to continuously cultivate talents. All difficulties cannot stop our wish to promote education. Studying and practicing at the same time is not an easy task. But as long as we work hard, we will overcome all adversities. The purpose of cultivation of monks is to promote Buddhism, to benefit the society, and to benefit all sentient beings. Dear students, please cherish every day and always keep in mind that in Buddhism, we should always carry forward the teachings and make it your personal mission. This is the root of Buddhism. The fundamental of propagating Dharma is education.
All of this require the diligence and hard work to be realized.
ในการนี้พระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กล่าวอนุโมทนาและขอบคุณต่อพระราชธรรมานุสิทธิ์และศิษยานุศิษย์
In the beginning, I like to give so much thanks to all, especially the Most Venerable Phra Dhammanusit, through his loving kindness and also the good intention to keep on the great desires of the Lord Buddha give us in those days. The Lord Buddha assigned three main duties to the four Buddhist assemblies. They are the duties of study Buddhism, the duties of practicing the Buddhist doctrines, and the duties of propagation of Buddhism.
ในภาคบ่ายของวันเดียวกันที่อาคารวิปัสสนาธุระสมเด็จพระพุทธาจารย์อาดาสภมหาเถระ พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันทเสโนผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ พร้อมด้วยผู้บริหารและพระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่ออำนวยพรแด่พระราชธรรมานุสิทธิ์และทานบดีที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาพระพุทธศาสนา ในขณะเดียวกัน พระราชธรรมานุสิทธิ์และทานบดีได้บำเพ็ญกุศล ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ในวันดังกล่าวด้วย การที่พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มีนโยบายในการที่จะให้คณาจารย์ผู้ทำหน้าที่การสอนรายวิชาพระพุทธศาสนาและพุทธปรัชญานั้นจะต้องมีการเพิ่มทักษะของตนเองให้มากยิ่งขึ้น เพื่อตอกย้ำในความเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของชาวโลกครับ นี่คือบทบาทที่สำคัญของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย